เรียกว่า portfolio ใช่ไหมเมื่อก่อนมีเฉพาะตอนที่ต้องไปทำงานเดี๋ยวนี้นักเรียนมีเพิ่งทราบ เขาเรียกว่าเขาเรียกนะเรียกยายว่าแม่ มีใครเรียกยายว่าแม่ไหม มีไหมลูก มีหนึ่งคนมีใครอีกไหมเรียกแม่แล้วใครถามใครจะหันมาหาเรา สองคนเลยถูกต้อง ก็จะงงๆนิดนึงถ้าเป็นแม่ตัวเราเราก็จะมีแบบนี้นะครับก็ถามหลานว่า แล้ว ไม่เตรียมตัวที่จะต้องไปเรียนต่อเหรอ มีปากปลายอันนี้หาวเฉยใช่ไหมลูกหาว นะใครมากกว่า 2.5 ลูกของมือ นะ หลานน่ะเขาได้3จุดกว่าก็สูงอยู่ไม่ได้ก็ไปสอบแบบสอบแล้วไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พ่อก็ภูมิใจที่ได้ไปสอบก็ประมาณ ไม่มี มีคนเดียว สองคนขอมือแน่นๆหน่อยใครไม่เล่นเกมไม่แต่กลับมาจากโรงเรียน4 โมงเย็น5 โมงเย็นก็จะถึงบ้านแล้วก็จะเล่นไปประมาณถึง6 ทุ่มแล้วก็มีของแข็งเพราะฉะนั้นอย่าอิดออดมันจะเป็นการฝึกวินัยตัวเองเพราะว่าน้องๆเนี่ย ที่ นะแต่ว่าพ่อแม่หรือว่าคนในบ้านเนี่ยเราจะทำยังไงลูก ก็แล้วแต่หรือเปล่า
ครับผมครับช็อตแรกเลยนะครับเอา mini heart อีกสักหนึ่งช็อตครับ mini heart อีกสักหนึ่งช็อตนะครับทางด้านของโดนพี่แย่งไปสองคำตอบแล้วอ่ะ น้ำอันนั้นไม่ใช่ผลิตภัณฑ์คุณน้องคุณน้องเดี๋ยวต้องบอกพี่ๆ BLCP นะครับ
ยังรู้สึกว่าเอ๊ะจะเข้าหรือเปล่าหรือยังไม่เข้าดีอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะลองมาแชร์ให้ฟังว่าการที่เรายื่นพอร์ตไปก่อนนะคะมันก็ขอบคุณทางบริษัท BLCP นะคะที่เปิดโอกาสให้ที่ได้มีโอกาสมาสอนน้องๆนะคะในการแชร์ความรู้แล้วก็ในที่นี้มีใครเล็งอยู่ไหมคะว่าอยากเข้าเป้าพอร์ตที่ขอดูมือ เยอะมากเลย ส่วนคนที่เหลือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะแล้วก็วันนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจเพราะว่าทุกสิ่งที่เอามาถ่ายทอดให้อะค่ะปกติเราก็จะใช้พวกเอกสารประกอบการเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะใช่ไหมในอีบุ๊กอะไรเนี่ยค่ะเอามาจดเพิ่มเทคนิคต่างๆได้เลยนะคะโอเค
เป็น โครงการนี้นะครับเป็นความตั้งใจดีของโรงไฟฟ้า BLCP นะครับอยากจะให้ เยาวชนอยากให้น้องๆนักเรียนได้มีโอกาส แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการ ช่วยผู้ปกครองประหยัดค่าใช้จ่ายรวมทั้งให้โอกาสน้องๆในการที่จะเลือกทำตามความฝันของตัวเอง เรา อยากจะเชิญชวนครับน้องๆที่ อยากจะค้นพบตัวเองเข้ามาร่วมในโครงการนี้ แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเราแล้ว น้องๆจะพบว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้ว ทุกคนก็จะได้ทำตามความฝันของตัวเองครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ